เรื่องนี้น่าสนใจเอาทีละปมก่อนแล้วกันปมนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่สมุทรปราการ คืออย่างนี้มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะให้เปิดภาพที่เกิดเหตุก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปเรื่อยๆเพราะเรื่องแบบนี้คือช่อง8เองเนี่ยเราก็ติดตามเนี่ยนะฮะเพราะเราถือว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูแบบนี้อาจจะงงบอกเอ๊ะบาดเจ็บตรงไหนน้องบอกว่าโดนแทงนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าหนี้เนี่ยแทงเนื่องจากว่าจุดที่โดนแทงคือใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีศรีเทพาตำบลบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการน้องคนนี้ชื่อว่าจาสิริอายุ 25 ปีมีแผลถูกแทงเข้าที่ท้องประมาณ2 เซน2 เซนนะฮะแล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไร
ทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่
คือต้องบอกก่อนน้องไม่ผิดที่จะเป็น LGBTQ หรือสาวทอมเนี่ยนะฮะแต่ทำไมถึงบอกว่าเป็นลักษณะเป็นสาวทอมเพราะวันนี้เราไปเจอเพื่อนน้อง เนี่ยบอกว่าน้องเองเนี่ยชอบไปกินข้าวแล้วก็มักจะเปย์สาวๆประเด็นก็คือเราไปเจอน้องแล้วน้องอ้างว่าโดนอุ้มตัวไปแทงเราก็เลยถามบอกน้องแล้วน้องเกิดอะไรขึ้นเรียกสั้นๆน้องจาจาบอกว่าคนก่อเหตุคือเพื่อนร่วมงานหนูแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีการติดหนี้ติดสินกันนี่คือตอนนาทีไปเจอนะเดี๋ยวลองดูเอาฟังเสียงเมื่อคืนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอตัวล่าสุดด้วย
อ๋อเขาไม่ยืมกันแล้วก็มีปากเสียงกันตรงนี้เหรอแล้วเขาก็ใครทำพี่
เพื่อนค่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรพี่
พูดไม่ถูกใจกันเฉยๆค่ะ
แล้วเขาใช้อะไรแทงอะครับ
ปวดค่ะ
ขวดปากท้องเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงแล้วเขาไปไหนแล้วพี่
ไปแล้ว
ทะเลาะกันตรงไหนตรงนี้เหรอ
ไม่ เลยจะไม่ไป
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมเขาบอกว่าเพื่อนแล้วประเด็นก็คือนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันแล้วเพื่อนก็เอาขวดปากฉลามแทงท้องน้องล่าสุดตัดภาพไปที่น้องจารุสิริหรือว่าน้องไม้หน่อยที่บอกโดนแทงแถวสถานีรถไฟฟ้าภาพวันนี้เลยนะฮะดูไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะเจออะไรบางอย่างซึ่งมันดูแปลกเหลือเกินแต่ก็ยังต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องไม้อยู่บอกไม้เนี่ยเล่าให้พี่ฟังสิน้องโดนขวดปากฉลามกระซวกเนี่ยยังไงทีมงานเปิดจอที่2เปิดภาพพุงน้องตอนเปิดผ้าก๊อตออกมาด้วยค้างเอาไว้เป็น2จอ ทางด้านไมค์บอกกับเราว่าหนูมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าสุรัตน์สุรัตน์เป็นคนเอาขวดปากฉลามแทงหนูเนื่องจากว่ามีการยืมเงินกันใช่ไหม
ใช่ฮะ
โดยสุรัตน์ยืมเงินหนูไป 30,000 แล้วไม่คืนหลังจากนั้นเมื่อคืนนี้ก็เจอกันระหว่างทางเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันหนูก็ทวงเงินอีกปรากฏว่าตัวนายสุรัตน์คุณสุรัตน์ไม่พอใจกระชากหนูลงจากรถแล้วใช้ขวดเครื่องดื่มชูกำลังทุบกับกำแพงเป็นปากฉลามแล้วแทงเข้าที่ท้องหนูหนูเลยพยายามขอคนช่วยแล้วก็วิ่งเดินทางมาเรื่อยๆจนกระทั่งเจอชาวบ้านขอให้เขาช่วยเรื่องนี้จำดีๆคนที่แทงชื่อว่านายสุรัตน์ยืมเงินหนูไป 30,000 เมื่อหนูทวงไม่พอใจ อันนี้ไม่ได้ว่านะถ้าโดนแทงจริงแต่รูที่โดนแทงอ่ะจากขวดปากฉลามมันเล็กมากเล็กมากแต่เสื้อที่เธอเปิดให้เราดูมันฉีกขาดจริงๆไหนคู่กับภาพซ้ายมือเอาภาพอินเสิร์ตเสื้อขึ้นมาให้ดูหน่อยได้ไหมคู่กับแผลที่พุงน้อง นี่ เห็นไหมฮะเสื้อขาดแบบรูใหญ่ แต่เข้าไปในพุงเนี่ยรูนิดหนึ่ง ล่าสุดน้องบอกหนูพูดเรื่องจริงเพราะหนูต้องทวงเงินจากนายสุรัตน์เพราะหนูก็อยากจะใช้เงินเอาฟังเสียงน้องก่อนฮะ
เริ่มต้นอ่ะ อันแรกเลยใช่ไหมอันแรก30,000ค่ะประมาณ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ทีเนี้ยหนูอ่ะยังไม่ได้คืนแล้วเมื่อวันก่อนอ่ะเขาอ่ะมาขอยืมหนูเพิ่ม3,000ซึ่งหนูบอกว่าโอเคถ้าอยากยืม3,000ให้ออกมาเจอเพื่อที่ว่าหนูอ่ะอยากจะทวงเงินเขา
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอออกมาเจอปุ๊บเขาอ่ะ ให้หนูเดินออกมาจาก BTS สำโรงอ่ะเดินไปสักพักหนึ่งอะค่ะเพื่อที่แบบน่าจะหลบกล้องอะค่ะก็เลยแบบว่า ตอนพอไปเจอเขาแล้วอะเขาก็บอกว่าไหนเงินที่จะให้ยืมหนูก็เลยบอกพี่ก็คืนเงินนั้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกไม่มีคืนเดี๋ยวมีเดี๋ยวคืนเองแล้วก็มีปากเสียงกันนี่แหละค่ะ
มีปากเสียงเรื่องเงินการยืมเงินเถียงกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราด่าอะไรเขาไหม
ไม่ค่ะก็คือด้วยความที่เขาแก่กว่าเราเยอะเราก็เลยไม่ได้ด่าเขาแต่ว่า
แล้วเราพูดว่ายังไงคะ
หนู
ชมครับแล้ววันนี้หลังจากที่ออยวิภาดานักข่าวเราไปคุยกับน้องไมค์ไหนดูภาพปั๊มน้ำมันหน่อยนะวันนี้ตำรวจเนี่ยเข้าไปปั๊มน้ำมันจุดที่น้องไมค์อ้างว่าวิ่งหนีมาจากทางด้านนายสุรัตน์แล้วก็กระเสือกกระสนมาตำรวจเขาก็ลงไปดูตรงบริเวณปั๊มน้ำมันคาเทคริมถนนศรีเทพาตำรวจไปเดินมองกล้องวงจรปิดมันจะมีภาพเนี่ยนะฮะที่ตำรวจไปคุยกับเจ้าหน้าที่ปั๊มไม่ใช่ภาพน้องออยนะฮะนี่ภาพตำรวจครับเพราะอันนี้ออยเนี่ยเขาเที่ยวไปถามชาวบ้านบอกเมื่อคืนนี้มีใครเห็นบ้างไหมน้องไมค์เนี่ยโดนแทงนี่ฮะชุดตำรวจเนี่ยเขาก็เลยพาไมค์เนี่ยนะฮะไปสำรวจปรากฏว่าระหว่างที่สอบปากคำไมค์ให้การสับสนแล้วชี้จุดไม่ถูกสักทีนะฮะว่าโดนแทงตรงไหนตำรวจให้ชี้5รอบใน5รอบนี้ชี้ไม่ตรงกันสักจุดตำรวจก็เลยถามว่าโดนขวดปากฉลามแทงตรงไหนตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าอยู่ข้างปั๊มอีกสักพักหนึ่งบอกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วคุณตำรวจสงสัยตอนที่หนูโดนเพื่อนหนูแทงด้วยขวดปากฉลามเนี่ยมันน่าจะแทงหนูเลยออกมาจากปั๊มอีกประมาณ1 กิโลเมตร เอาอย่างนี้ เมื่อกี้บอกสุรัตน์แทงหนูใช่ไหมล่าสุดผู้สื่อข่าวช่อง8ไปเจอสุรัตน์ฮะเอาทีละเปลาะนะเรื่องนี้ฟังไปเรื่อยๆเพราะถ้าน้องโดนกระซวกก็ต้องเห็นใจอะไรวะเนี่ยยืมเงินน้องไปแล้วขวดตีกำแพงทิ่มน้องอีกเนี่ยนะฮะเพราะจะขอเงินน้องเพิ่มอีก 3,000 ไม่ให้เปิดภาพนายสุรัตน์ขึ้นมาหน่อย เราไปเจอกับสุรัตน์คุณผู้ชมโอ้คุณสุรัตน์ตกใจวันนี้ตอนช่อง8ไปถึงคุณสุรัตน์บอกเฮ้ย เมื่อคืนเหรอผมไปแทงน้องไมค์ตอนไหนผมไปอยู่เขาใหญ่ฮะ คุณผู้ชมฮะเอาไม่เป็นไรเปิดจอเอาไว้ เจ้าตัวก็งงๆเหมือนกันเพราะผมอยู่เขาใหญ่ ผมจะไปแทงไม้ได้ยังไงแล้วทำไมไม้ถึงพูดอย่างนี้ผมขอบอกกับไม้ต่างหากไม่ปกติก่อนหน้านี้ไม้ตั้งวงแชร์แล้วเห็นบอกว่าแชร์ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้ามือสุดท้ายเนี่ยเขาต้องเปียปรากฏว่าไม้เนี่ยยังไม่จ่ายค่าเปียแชร์เลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็ถามบอกเอ้าแล้วเรื่องไม้โดนแทงมันเป็นยังไงเขาอ้างว่าพี่ผู้หญิงคนนี้พูดอะไรไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นลักษณะเหมือนทอมบอยเวลาไปกินข้าวที่ไหนชอบเปย์ผู้หญิงขณะเดียวกันผมยืนยันว่าผมมีหลักฐานว่าผมอยู่ที่เขาใหญ่และผมไม่ได้ไปรับไมค์ตอนที่ไมค์อ้างล่าสุดมันมีแชทตัวหนึ่งใช่ไหมแชทตัวนี้มันกำลังจะบอกอะไร
คืออย่างนี้ฮะเขาบอกว่าไอ้เงินก้อน 30,000 ที่ตัวมายกำลังอ้างถึงเนี่ยเคยเอามาให้ผมจริงในอดีตแต่ว่าให้ในที่นี้เขาบอกให้ฝากผมเอาไปปล่อยกู้ให้หน่อยได้ไหมผมเองก็รับเงินก้อนนี้มาจริงๆลองเปิดแชทมาหน่อยฮะแต่เขาบอกมายมีพฤติกรรมแปลกๆคือเวลาคนเราจะกู้มันต้องมีระยะเวลาในการคืนแต่ปรากฏว่าพอคุณเอาเงินมาให้ปุ๊บคุณมาบอกผมว่าพี่ไปเอาเงินหน่อยได้ไหมหนูเดือดร้อนไอ้แชทที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะก็คือมายมีการทักมาหาพี่สุรัตน์ทำนองว่าพี่เก็บเงินได้ยังเอาเงินมาให้หนูทีซึ่งคุณสุรัตน์กำลังบอกว่าผมเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องนี้กับมายแล้วผมปฏิเสธไปแล้วว่าผมจะไม่รับทำเรื่องนี้ให้อีกเลย
ต้องบอกก่อนว่าตอนคุณสุรัตน์รับเงินมา 30,000 เนี่ยคุณสุรัตน์เองก็เอาเงินไปปล่อยต่อให้กับคนอื่นเพราะมายเนี่ยเขาอยากกินดอกคุณผู้ชมฮะสุรัตน์ก็เลยเอาเงิน
ถูก
30,000 ไปปล่อยให้กับเพื่อนต่อแล้วก็บอกกับน้องมายอยู่ๆน้องมายบอกพี่หนูขอเงินคืนเลยสุรัตน์บอกไม่ได้ถ้างั้นคุณก็ต้องไปเอากับบุคคลที่3ที่คุณบอกให้ฉันเอาเงินไปให้บุคคลที่3เพื่อไปปล่อยกินดอกปรากฏมายทวงเงินกับบุคคลที่3ไม่ได้ก็เลยเหมือนกับมาตั้งป้อมว่าคุณสุรัตน์เอาเงิน 30,000 ไม่คืนส่วนเรื่องเมื่อคืนผมไม่ได้แทงครับผมอยู่เขาใหญ่ยังงงแล้วมายมาอ้างอย่างนี้ได้ยังไงเอาฟังเสียงสุรัตน์ก่อน
ก็ตอนนั้นผมไปเป็นกาดที่ร้านเหล้านั้นประมาณ2-3 เดือนที่แล้ว แล้วทีเนี้ยน้องมันมาเที่ยวทุกวัน มันก็จะมากินกินทุกวันมันจะพาเพื่อนๆน้องๆผู้หญิงของเขามาเลี้ยงทุกวัน
เขาเป็นลักษณะ LGBTQ
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงแต่เขา ชอบเพิ่งเลิกกับแฟนมาอกหักก็เลยคบผู้หญิง แล้วก็จะพาสาวๆน้องๆมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกเด็กเสิร์ฟเลี้ยงเด็กเสิร์ฟไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเปย์ใช่ครับเปย์จัด
อืม
เขากินคืนหนึ่งประมาณ3,000 4,000ทุกวัน
อืม30
เขาบอกเขาเป็นพยาบาลแต่ผมก็งงว่าพยาบาลยังไง
เออเขาใช่ไหม อืมเขาบอก
อ๋อน่าจะตกงานแล้วครับ ใช่เป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ปากน้ำ
เขาบอกว่าเป็นพยาบาลอืม
เขาบอกว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ปากน้ำแล้วทีนี้
ค่ะ
ชมครับแล้วเอางี้ปรากฏว่าวันนี้ตอนที่ตำรวจพาไปชี้จุดไมค์ก็จำไม่ได้5 รอบว่าโดนขวดปากฉลามกระซวกตรงไหนน้องออยวิภาดาก็เลยไปหาวงจรปิดว่าถ้าสุรัตน์ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วกระชากเอาขวดตีแล้วก็ซวกน้องเนี่ยนะฮะความเป็นจริงคือเราดันไปเจอเห็นว่าน้องอยู่คนเดียว
ครับใช่เป็นกล้องวงจรปิดช่วงเวลาประมาณสักทุ่ม47 นาทีแล้วที่มันแปลกไปมากกว่านั้นคือไอ้ตรงจุดเนี้ยเขาไม่ได้บอกตำรวจว่าเขาเดินผ่านนะ
อ้าวเหรอ
มันก็เลยกลายเป็นพิรุธไปอีก
ถึงว่าวันนี้พาตำรวจไป5 จุดไม่ตรงสักจุดนะฮะโดนกระซวกตรงไหน
ใช่
อันนี้คือจุดไหนเนี่ย
จุดนี้คือเขาบอกว่าแถวๆสี่แยกศรีเทพาก่อนถึงตรงจุดที่เขาไปขอความช่วยเหลือตรงปั๊มนั่นแหละแต่ตรงจุดนี้เองมันเป็นลักษณะคือศรีเทพาตัดกับถนนศรีนครินทร์จะเห็นว่าตัวมายเองยืนอยู่ฝั่งเทพารักษ์แล้วก็ข้ามไปฝั่งศรีนครินทร์ซึ่งจุดเนี้ยเธอไม่ได้บอกตำรวจตอนช่วงกลางวันไงตอนตำรวจพาไปชี้จุดว่าเธอผ่านทำไมมุมนี้
อ้าว ไหนเปิดภาพตอนตำรวจเขาเค้นตัวน้องไม้หน่อยดิเมื่อกี้นี้แล้วคู่กับวงจรปิดแต่มันจะมีภาพเหมือนเดินกุมท้องนะอันนี้ความเป็นธรรมไม้ใช่ไหม
ใช่ก็คือลักษณะเนี้ย
เหมือนเดินกุมท้อง
พอเธอวิ่งข้ามถนนมาเสร็จปุ๊บแล้วเราซูมภาพไปให้ดูมันเห็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเธอจับที่ท้องของตัวเอง
ไหนอะอ๋อเหมือนก็โดนแทงหรือเปล่า
เดี๋ยวลอง ใช่คิดว่าอาจจะโดนแทงมาก่อนหน้านี้ไหมถ้าเกิดจะให้ความเป็นธรรม
นี่ฮะ และล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมเราไปเจอกับคนที่น้องไม้ไปขอความช่วยเหลือแล้วนะฮะชื่อว่าลุงสำเริงลุงสำเริงบอกโอ้ยโดนแทงที่ไหนเมื่อคืนเดินกุมท้องมาหาผมบอกแก้วบาท อ้าวมีเสียงลุงสำเริงอีกที่ช่อง8ไปเจอเอาฟังหน่อยฮะ
เห็นผู้หญิงที่ช่วยเหลือเขาเมื่อคืนนี้เขาเดินมาใกล้ถึงร้านนะครับ แล้วก็เห็นกุมท้องข้างอยู่คิดว่า ดูแล้วเหมือนแบบเขา เจ็บอะไรมาครับ ก็เลยพอดีหลานสาวจากขายกาแฟมาเขากับแฟนเขาก็เลย บอกเขาไปถามเขาหน่อยเขาเป็นอะไรเนี่ยเหมือนท่าทางจะแบบจะฟุบลงตรงนี้ครับ ก็เลย ชายหน้าเขาซีดอ่ะก็เลยบอกให้ไปถามเขาบอกว่าเขาโดน เพื่อนเขาแทงมา เพื่อนเขาแทงมาก็บอกเอ้ยงั้นให้มานั่งก่อนเดี๋ยวเรียกรถพยาบาลให้ เรียกเขามานั่งตรงนี้ก่อนให้เดี๋ยวรอรถพยาบาล ครับ ก็เลยทีนี้ก็ให้หลานสาวโทรหารถพยาบาล
แต่ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับก็ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรทั้งสิ้นกับใครนะฮะเพียงแต่เราไปเจอหลักฐานสำคัญคือคุณสุรัตน์ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุที่เหลือน้องมายต้องตอบตำรวจให้ได้ฮะอย่าลืมคดีนี้ถ้าพลาดขึ้นมาคือแจ้งความเท็จแล้วคุณสุรัตน์อาจจะดำเนินคดีอีกเพราะถือว่าทำให้เขาเสียหายทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอฟังคำตอบคืนนี้ว่าจะจบยังไงวงจรปิดเห็นแล้วนะฮะ
อย่างครับ